สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ทัศน์ สงวนศักดิ์เป็นจักษุแพทย์เฉพาะทางด้านจอตาและน้ำวุ้นตาครับ อยู่โรงพยาบาลศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ เป็นนักศึกษาปตพ.8 นะครับ โดยทางแผนกของเราเนี่ยจะดูแลคนไข้ตาเนี่ยเป็นอยู่ 2 ส่วนนะครับ ส่วนที่ 1 ก็คือส่วนของการรักษาโรคนะครับ ซึ่งเรารับปรึกษาคนไข้เกี่ยวกับจอตา คนไข้ต้อหินต่างๆนะครับ โดยมีความร่วมมือกับโรงพยาบาลรัตนินนะครับ โดยมีอาจารย์จากรัตนินมาช่วยดูแลคนไข้ที่จะออกหน่วยครั้งนี้ด้วยนะครับ ส่วนอีกส่วนหนึ่งเราจะเป็นดูแลคนไข้เกี่ยวกับตาแห้งนะครับ เราจะมีการดูแลการทำความสะอาด การประคบอุ่นนะครับ การดูแลคนไข้เบื้องต้น สอนให้คนไข้เนี่ยรู้จักว่าถ้าขัดเคืองตาเบื้องต้นเนี่ยควรจะต้องทำอย่างไรนะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราจะให้ความรู้กับประชาชนนะครับ นั้นประชาชนที่อยู่ในละแวกของจังหวัดสุโขทัย สามารถแวะมารับความรู้นะครับเกี่ยวกับการดูแลตาได้ หรือถ้ามีโรคตาตรงไหนที่สงสัยหรือที่มี ข้อสงสัยหรือข้อขัดแย้งอะไรที่อยากต้องการความกระจ่าง ทีมแพทย์ที่ออกหน่วยครั้งนี้จะคอยให้ความกระจ่าง เพราะเรามีเครื่องมือเรามี partner ต่างๆนะครับ เครื่องมือต่างๆที่อยู่ตามโรงเรียนแพทย์ ที่มีมูลค่าหลายล้านบาทนะครับ มาออกช่วยผู้ป่วยในจังหวัดสุโขทัยด้วยนะครับ เครื่องมือสแกนตานะครับ เป็นเลเซอร์สแกนตานะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยอาจจะวินิจฉัยเรื่องของคนไข้จอตาโดยเฉพาะนะครับ ก็สามารถให้รายละเอียดได้เพิ่มขึ้น เช่นคนไข้มีปัญหาเรื่องจุลภาพบวมของคนไข้เบาหวาน หรือคนไข้มีปัญหาเรื่องของผังผืด มีจุลภาพขาดอะไรอย่างนี้เบื้องต้นนะครับ ก็สามารถที่จะให้ข้อมูลได้ หรือคนไข้ที่เป็นต้อหิน ต้องการดูความหนาของเส้นประสาทตาว่ามีความบางไปมากน้อยแค่ไหน เครื่องมือที่เรามีให้ก็สามารถที่จะดูแลได้นะครับ ประโยชน์ที่ประชาชนที่ได้รับนะครับ จากการที่ทางทีมแพทย์ไปออกที่สุโขทัยเนี่ย เนื่องจากว่าเครื่องมือที่เตรียมไปและทีมแพทย์ที่ไปเนี่ย จะอยู่โรงเรียนแพทย์หรือก็โรงพยาบาลที่ขนาดใหญ่ เครื่องไม้เครื่องมือที่มีราคาแพงที่เราเอาลงไปให้บริการผู้ป่วยในการออกหน่วยแพทย์อาสาครั้งนี้นะครับ ก็ประชาชนก็จะลดการเดินทางนะครับ โดยปกติแล้วประชาชนที่มีปัญหาเกี่ยวกับจอตา ก็จะต้องส่งตัวไปตามรักษาตามโรงพยาบาลใหญ่ๆ อาทิเช่น ไปโรงพยาบาลพิษณุโลก โรงพยาบาลราชวิถี หรือไปเข้าเอกชนในกรุงเทพมหานคร แต่ณ แพทย์อาสาครั้งนี้ทีมแพทย์ออกมาให้รับบริการตรงจุดนี้ เราสามารถให้ข้อมูลเบื้องต้น ให้ความรู้เบื้องต้น แต่อย่างไรก็ตามการรักษาหรือ ก็จะต้องส่งไปตามระบบตามเครือข่ายที่ประชาชนมีสิทธิ์อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นบัตรทอง ประกันสังคมหรือเบิกได้นะครับ ท่านก็ต้องไปรับการรักษาตามระบบเพื่อลดค่าใช้จ่ายของท่านเองนะครับ แต่เราจะให้แค่ข้อมูลทำให้ท่านกระจ่างเพิ่มขึ้นนะครับ